สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นสมเด็จอีกแล้วครับ พระสมเด็จนี่ เห็นยังไงก็ชอบ นะครับเป็นพระที่ นิยมสุดแล้วก็ว่าได้นะครับ เนาะพระสมเด็จเนี่ย สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยนะครับในการสร้างพระสมเด็จเนี่ยถือว่าเป็นพระที่นิยมสุดเลยก็ว่าได้นะ ก็ มีหลายพิมพ์มีหลายโซนมีหลายเนื้อเหมือนกัน นะครับองค์ที่ผมถือเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะพิมพ์ใหญ่ครับ ดูซอกแขนรู้เลย นะครับสวยนะนะครับเส้นซุ้มติดฝั่งนี้นะครับพิมพ์เขาโอเคนะ มาดูโซนเนื้อสักหน่อยนะ นะครับ เนื้อพระไม่ได้ขี้เหร่นะฮะเนื้อพระสวยนะ นะครับ พระพักเกต โอเคเลยนะพระเนี่ย นะครับผมว่าสวยดี นะครับซอกโคงซอกแขนนะฮะนะครับมีมวลสารตามไม่ละเอียดด้วยนะครับ ก็ บางทีในการดูพระสมเด็จเนี่ยนะครับผมถือว่า แต่ละท่านอาจจะดูไม่เหมือนกัน นะครับแต่ละท่านอาจจะดูไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบแล้วในแล้วแต่ความ แล้วแต่การเล่นแล้วแต่แล้วแต่ โซนด้วยนะบางทีโซนนั้นเขาเล่นอย่างนี้บางทีโซนนี้เล่นอย่างนั้นแล้วแต่นะครับผมก็ได้ยินเขาพูดมาบ่อยๆนะครับแต่ก็อยู่ที่เราชอบด้วยนั่นแหละองค์นี้ก็สวยไม่สวยครับเนื้อหาก็ดูสนุกดูมันดี พระสมเด็จเนี่ยนะครับเป็นพระที่สุดยอดละนะครับเป็นพระที่ สุดยอดความปรารถนาของหลายๆท่านพุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะครับที่เขาเขาชอบเรียกกันพุทธคุณครอบจักรวาลก็คือ รวมหลายๆอย่างนะครับไว้ด้วยกันเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดทำมาหากินคล่องแคล่วนะฮะร่ำรวยเงินทองอะไรประมาณนี้ นะครับ วันนี้ก็ได้สมเด็จมาให้ชม นะครับโดยรวมสวยนะโดยรวมสวยดี นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งฮะที่ชอบเล่นพวกโซนพันเนื้อผง นะครับดูแล้วสนุกดูแล้วมันนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับแน่นอนนะอย่างนี้ตีลงทางวัดระฆังแน่นอนนะครับอ่ะโอเค นะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ